เวลาเราได้เติมธรรมะและธรรมะนั้นมันเป็นธรรมะที่เป็นคลื่นเดียวกันกับจิตของเรา มันก็ทำให้แรงผลักในชีวิตของเรามันมีพลังมากยิ่งขึ้น คนโดยส่วนใหญ่นะโยมนะ เรียกว่าเหตุผลของคนโดยส่วนใหญ่ดีกว่าที่เรียกว่า ยังไม่สามารถที่จะก้าวข้าม ไม่สามารถที่จะก้าวข้าม การดำเนินชีวิตที่เป็นปกติได้ทุกวันนี้โยมได้ชาร์จแบตให้ตัวเองบ้างไหม ทุกหรือว่าทุกวันนี้ได้มัวแต่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ แบตโทรศัพท์มือถือใช้ทุกวันนะ ชาร์จก็ทุกวัน คนบางคนใช้งานหนักใช่ไหมวันหนึ่งก็ชาร์จสองรอบสามรอบ แต่แบตชีวิตเนี่ยโยมชาร์จให้แบตชีวิตเนี่ยกี่รอบโยมรู้ไหม โยมเคยใช้พลังชีวิตทำงานทั้งวันจนตัวเองแบตหมดไหม หมายความว่าทำงานทั้งวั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 น มีอยู่ครั้งหนึ่งมาภาพตั้งแต่เกิดมานี่ก็เรียกว่าเคยแบตหมดจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณแค่สองครั้งแบตตัวเองหมดหมายความว่าใช้พลังชีวิตทั้งหมดนะ ครั้งล่าสุดเกิดกับตัวเองก็ตอนที่เดินทางไปที่เยอรมัน วันนั้นเนี่ยเดินเท้าเปล่าคิดว่าเดินขึ้นดอยลงดอยอย่างเงี้ยโยมมาถึงวัดเนี่ยคำว่าแบตหมดนี่รู้เลยนะ แบตหมดนี่หมายความว่าพอมาถึงวัดเสร็จปุ๊บถอดจีวรออกไปถึงเตียงนอนล้มตัวลงนอนน้ำไม่อาบฟันไม่แปรง มีคนมาเรียกบอกว่ามีคนมาเรียกพระอาจารย์เนี่ยสองรอบสามรอบฉันน้ำปานะเราไม่ได้ยินเลยเราหลับ ลึกหลับนิ่งคือมันไม่ฝันโยมเวลามันแบตหมดจริงๆเนี่ยมันจะไม่ฝันมันจะไม่รู้สึกอะไรก็ตามจนเราตื่นนอนมาแต่เช้า แบตชีวิตมันก็เริ่มขึ้นมา ดังนั้นคนทุกวันนี้เนี่ยชาร์จแต่แบตมือถือ แต่โยมไม่ชาร์จแบตชีวิตไง ชีวิตมันก็เลยลุ่มลุ่มดอนดอนลุ่มลุ่มดอนดอนลุ่มลุ่มดอนดอน อาตมาภาพเองก็คิดอยู่ว่า โยมก่อนที่จะถามว่าโยมชาร์จแบตชีวิตไหมเนี่ยมันต้องถามว่าโยมรู้จักวิธีการชาร์จแบตตัวเองชาร์จแบตชีวิตหรือเปล่าต่างหาก โยมชาร์จแบตชีวิตตัวเองเป็นหรือเปล่าหรือวันนี้โยมยังไม่รู้เลยว่าแบตชีวิตที่ว่านี่มันชาร์จยังไงมันจะไปต่อยังไงแล้วมันจะ มันจะทำอย่างไรมันจะเป็นยังไงนะแบตของโยมอ่ะแล้วขนาดแบตมือถือเนาะใช้มาสามปีสี่ปีห้าปีเนี่ยเขายังเปลี่ยนแบตเลยนะโยมนะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดังนั้น ก่อนจะบอกว่าการชาร์จแบตชีวิตคืออะไรเนี่ยในรูปแบบต่างๆเนี่ย โยมโยมต้องถามตัวเองก่อนว่าวันนี้เราชาร์จแบตชีวิตตัวเองดีหรือยังการที่เราไม่ชาร์จแบตชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าจุดจบจุดจบของตัวเองเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจุดจบของเราเนี่ยมันจะสามารถเวียนบรรจบได้อย่างไรขณะเดียวกันหนึ่งชาร์จแบตไม่เป็นไม่รู้ว่าชาร์จแบตตรงไหนขณะเดียวกันชีวิตเราถูกแรงกรรมของดวงดาว เวียงเราไปเจอกรรมอยู่ทุกวันทุกขณะทุกเวลา อามาภาพใช้คำพูดที่ง่ายมากเลยนะ ที่อาภาพบอกว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่ากรรมใหม่เราเกิดขึ้นแล้วอะไรเป็นตัววัดแรงกรรมเหวี่ยงเราไปเจอทุกวันเรารู้ได้อย่างไรว่ากรรมใหม่เราเกิดขึ้นแล้วเมื่อใดก็ตามถ้าเราเจอใครบางคนหรือเจออะไรบางอย่างหรือเจออะไรบางสิ่งสิ่งนั้นบางสิ่งนั้นบางคนนั้นบางอย่างนั้นทำให้เรามีเงื่อนไขชีวิตเพิ่มขึ้นนั่นคือเราเจอกรรมใหม่แล้วโยม เงื่อนไขนั้นจะดีหรือไม่ดีก็ตามเราเจอกรรมใหม่แล้วถ้าเงื่อนไขนั้นดีเรียกว่ากรรมดีเงื่อนไขนั้นชั่วเรียกว่าเจอกรรมไม่ดีแค่นั้นเอง ดังนั้นทุกวันนี้ เห็นไหมความจริงอ่ะ จิตของเราอ่ะบอกตัวเองตลอดเลยนะว่าอย่าสร้างเงื่อนไขอย่าสร้างเงื่อนไขอย่าสร้างเงื่อนไขเราปฏิบัติธรรมกันมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรก็ตามอย่าสร้างเงื่อนไขครูบาอาจารย์สอนว่าอะไรตั้งแต่สมัยก่อนก็คือว่าทำบุญก็อย่าไปเขียนชื่อนะอย่าเขียนชื่อติดนะอย่าไปสร้างเงื่อนไขนะทำดีกับใครก็อย่าไปจำนะ แต่ทำอะไรก็ตามอย่าไปสร้างเงื่อนไขว่าเขาต้องมาชดใช้นะ การดำเนินชีวิตทางโลกก็พูดแบบง่ายๆว่า เราจะทำอะไรก็ตามก็อย่าไปหวังว่า ทางโลกบอกว่ายิ่งคาดหวังมากยิ่งทุกข์มาก ก็คือไม่สร้างเงื่อนไขไงโยม โยมคาดหวังว่าลูกโยมต้องกลับมาดูแลโยมโยมคาดว่าคนที่เราช่วยเหลือเขาต้องกลับมาช่วยเหลือเราเราคาดว่าเราดีกับคนไหนคนนั้นต้องกลับมาดีกับเราเพราะโยมสร้างเงื่อนไขไว้มาก เงื่อนไขเป็นที่มาของความหวังในชีวิตเมื่อความหวังในชีวิตมันมากโยมจึงทุกข์มากเมื่อโยมสร้างเงื่อนไขมากแปลว่ากรรมนั้นหนัก โยมรักกับใครคนใดคนหนึ่งอ่ะเงื่อนไขนั้นมันถูกสร้างมากี่สิบปีอ่ะ หนึ่งชาร์จแบตไม่เป็นสอง ดวงดาวเหวี่ยงเราไปเจอกรรมทุกวัน ประการที่สาม ชาร์จแบตไม่เป็นดวงดาวเหวี่ยงประการที่สามคืออะไรรู้ไหมกรรมทำหน้าที่โดยที่เราไม่มีวิธีการรับมือและต่อรองกับกรรม สุดท้ายมา เราก็จะตายไปพร้อมกับความสุขและความเข้าใจหรือความทุกข์แค่นั้นเองโยม มีอยู่สี่อย่างนี้เลยชาร์จแบตไม่เป็น โยม เราชีวิตของเราถูกกรรมเหวี่ยงออกไปมันไม่สามารถที่จะจัดลำดับจิตของตัวเองได้อย่างเงี้ยทุกภพทุกชาติเลย นับภาษาอะไรโยมกรรมเหวี่ยงเราทุกภพทุกชาติเนาะเราจึงมีอะไรสัญญามากไง กรรมที่ฝังในจิตเยอะไง นับภาษาอะไรนะวันนี้อาภาพต้องบอกว่าโยมเป็นคนที่โชคดีมากที่เกิดมาในยุคสมัยที่เรียกว่าดินดีน้ำดีธรรมะดีสถานที่ดีอยู่ที่ไหนปฏิบัติธรรมก็ได้ส่วนคนที่กังวลว่าพระพุทธศาสนาจะเสื่อมลงไปเรื่อยๆมันเป็นเรื่องจริงแต่นะแต่นะแต่ยังไม่วันนี้พรุ่งนี้หรอกโยมเพราะถ้าเขาบอกว่าอีก ห้าพัน ปีอ่ะตั้งอีก สองพันห้าร้อย ปีอ่ะ ถ้าโยมกะว่าตัวเองจะเกิดมาร้อยปีครั้งร้อยปีครั้งโยมก็เกิดมาอีกเป็นร้อยครั้งนู่นล่ะ ดังนั้นมันไม่ง่ายโยมที่พระพุทธศาสนายังจะไปถึงขั้นที่เรียกว่าคนที่เป็นนักบวชมีเพียงแค่สัญลักษณ์ติดที่หูเนี่ยอีก สองพันห้าร้อย ปี แต่ช่วงนี้เป็นช่วงกลางพระพุทธศาสนาเรียกขนาดยุคนี้นะ การเรียนรู้ธรรมะยังเข้าถึงเข้าง่ายเข้าถึงใกล้ขนาดนี้โยมไม่ต้องกลัวหรอกอีก สองพัน กว่าปีการเข้าถึงธรรมมันจะง่ายกว่านี้อีกเครื่องมือในการที่จะอะไรจัดลำดับธรรมในตัวเราเกิดขึ้นง่ายกว่านี้อีกโยมมันจะเกิดขึ้นง่ายขึ้นอีกเกิดขึ้นง่ายขึ้นอีกดังนั้นแรงเหวี่ยงของกรรมเราเจอเราเจอเนี่ย เราเจอแรงเหวี่ยงของกรรมเราชาร์จแบตไม่เป็นกรรมทำหน้าที่ตายไปพร้อมความดีหรือไม่ก็ตามแล้วก็กลับมาเกิดอีกโยมรู้ไหมทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยในตัวเราเนี่ย เรามีเครื่องมือในการต้านทานดวงดาวเรามีเครื่องมือในการต้านทานพลังอำนาจของดวงดาวแรงเหวี่ยงของกรรมโยมรู้ไหมว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเราเนี่ย เรามีแค่สามอย่างเท่านั้นนะที่กำลังต้านทานสิ่งเหล่านี้อยู่โยมคิดว่าสิ่งนั้นคืออะไร ที่ต้านทานอำนาจของดวงดาวต้านทานแรงเหวี่ยงของกรรมอยู่ ต้านทานในเรื่องของชีวิตที่เจอกรรมหลักกรรมรองกรรมร่วมทุกวันเนี่ยโยมรู้ไหมในตัวเราอะ ในตัวโยมเองอะ มันมีสิ่งต้านทานอยู่ ทั้งหมดเนี่ยเยอะมากเลยแค่สามอย่างเองโยมว่าอะไรกำลังต้านทานสิ่งเหล่านั้นอยู่ หนึ่งลมหายใจ สองจิตวิญญาณสามสังขาร เรามีแค่นี้จริงๆโยม เรามีแค่นี้จริงๆที่กำลังต้านทานกับแรงเหวี่ยงของดวงดาว แต่คนบางคนกับเผลอใจ กับเผลอจิตในการที่จะให้ดวงดาวเหวี่ยงจิตของเราไปตามอำนาจของเขา เราเผลอใจในการที่จะใช้ชีวิตทางโลกของเรามัวเสพความสุขมัวใช้ความสุขมัวเดินทางเก็บความสุขและเสพสุขนั้นเดิมๆซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆจนเดิมๆซ้ำๆจนตัวเองตายแล้วไม่มีเวลาพัฒนาจิตตัวเอง ประการสำคัญที่สุดเลย เรื่องที่ง่ายที่สุดเราไม่ทำแต่เรื่องที่ยากที่สุดเราทำได้ นั่นก็คือลมหายใจของเรานี่แหละเราตามดูไม่รู้ตามดูไม่เห็นชัดตามดูไม่รู้แจ้ง เรามีเครื่องมือแค่สามอย่างนี้เองหนึ่งลมหายใจ จิตวิญญาณและสังขารเอาไว้ต้านทานแรงเหวี่ยงของกรรมต้านทานอำนาจของดวงดาวที่พาเราไปต้านทานทุกอย่างในชีวิตของเรา ดังนั้นการปฏิบัติธรรมที่วัดสันแก้งป่าจึงเรียกว่าเอาสามอย่างนี้ให้มันแข็งแรง เรากำลังทำให้ลมหายใจ จิตวิญญาณ และจิตสังขารของเรามีอำนาจของพลังจิตที่มีบุญญาฤทธิ์ แล้วสามารถขับเคลื่อนจิตของเรานี้ด้วยด้วยกายสังขารนี้เข้าไปกระแสของเจโตปริยญาณจึงสำคัญเพราะเมื่อใดก็ตามที่จิตวิญญาณไม่มีบุญญาฤทธิ์ก็คือเจโตไม่เกิดก็ไม่สามารถจัดลำดับชั้นจิตของเราได้เพื่อให้จิตนี้มีกำลังในการที่จะ ไปต้านทานแรงเหวี่ยงของกรรม ถ้าเราไม่ฝึกร่างกายของเราไม่ดูแลร่างกายของเรานี้ โดยที่ไม่จำเป็นกายนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นกายทิพย์นะโยม แต่กายนี้ขอให้แข็งแรงมีเวลาอยู่กับมันเพราะถ้าไม่มีกายเราก็จะไม่เห็นลมหายใจไง โยมรู้ไหมสิ่งที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนจิตวิญญาณนี้และกายนี้ไม่ใช่สิ่งอื่นเลยสิ่งนั้นเรียกว่าอะไรลมหายใจ แล้วแปลกมากนะงานวิจัยบนโลกใบนี้เขียนไว้ชัดเจนว่ามนุษย์ไม่สามารถฆ่าตัวตายด้วยการกั้นลมหายใจให้ตายได้ ฉันอยากตายอ่ะ โยมไปกั้นลมหายใจให้ตัวเองตายไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้บนโลกใบนี้งานวิจัยชี้ชัดนะ ลมหายใจนี้มันแปลกมากเลย ลมหายใจนี้มันยังดำรงอยู่ของมันดำรงอยู่ของมันจิตของโยมจะมีบุญญาฤทธิ์ก็เริ่มจากการตามดูลมหายใจเนี่ย โยมยังมีสังขารเดินอยู่ก็เพราะว่าโยมมีลมหายใจเนี่ยแต่ลำพังลมหายใจเนี่ยมันมันไม่เพียงพอมันไม่เพียงพอเพราะกำลังของลมหายใจนี้มันจะต้องหายใจไปเพื่อเข้าถึงเข้าถึงจิตหายใจเพื่อตามดูจิตหายใจเพื่อเห็นจิตตัวเองแล้วให้จิตนั้นเกิดบุญญาฤทธิ์เมื่อจิตนั้นเกิดบุญญาฤทธิ์จึงใช้กำลังในจิตเข้าไปเชื่อมในบุญเก่าแล้วเชื่อมบุญเก่านี้ยกให้กำหลักปรับภพให้กำหลักแล้วเราถึงจะอธิษฐานธรรมเพื่อให้จิตเกิดบารมีธรรมหรือเกิดกระแสจิตกระแสธรรมกระแสญาณเพื่อเอาไปต้านทานอำนาจของการเหวี่ยงของดวงดาวเหวี่ยงของกรรมเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงเงื่อนไขที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยจนทำให้เรา ซัดสายซัดสายแล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงธรรมได้ จำได้ไหม กิเลสคืออะไรโยม ตอนนี้ก่อนจะเข้าไปถึงทะลุในเรื่องของอะไรทะลุเรื่องของอำนาจของกรรมถามง่ายๆเลยกิเลสคืออะไรนะโยม ลองตอบตัวเองดูซิ กิเลสไม่ได้หมายความว่าความอยากได้อยากมีอยากเป็นคือกิเลสนะโยม เราอาจจะคิดว่ากิเลสเนี่ยมันคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นคือกิเลสนะ โยม ความหมายนี้ไม่ใช่เป็นความหมายที่ถูกต้องทั้งหมดนะ ขนาดคำว่าพอเพียงอ่ะ เขายังถกกันอยู่เลยว่าไอ้คำว่าพอเพียงเนี่ยกรอบมันอยู่ตรงไหนอ่ะ คนบางคนมีแค่กาแฟสองแก้วเนี้ยพอเพียงแต่บางคนเขาบอกว่าเขามีบุญมากกว่านั้นไง เขาไม่จำเป็นต้องมีกาแฟสองแก้วเขาต้องมีแก้วน้ำอย่างดีมีหลอดอย่างดีมีกาแฟชั้นเยี่ยมเขาทานไปเขาไม่เดือดร้อนนะ แต่สำหรับโยมบอกว่าเอ้าอันนั้นโหอันนี้มันมันแก้วน้ำแก้วนี้เนี่ยมันราคาเป็นพันนะหลอดนี่เป็นพันนะน้ำในกาแฟนี่ก็เป็นพันรวมแล้วคนคนนั้นกินกาแฟแก้วหนึ่งสามพันบาทไม่พอเพียงนี่ เราพูดอย่างนี้กับเขาได้ไหมล่ะ แล้วเขาก็ถามย้อนกลับว่าแล้วพอเพียงของพี่คืออะไรก็นี่ไง แก้วน้ำแก้วเดียวกินกับกาแฟทรีอินวันชงอิ่มแล้ว พี่เนี่ยนี่เรียกว่าพอเพียงของจริงขนาดคำว่าพอเพียงยังเป็นที่ถกเถียงเลยว่าพอเพียงแล้วจุดมุ่งหมายของคำว่าพอเพียงมันอยู่ตรงไหนอาภาพจึงถามโยมว่ากิเลสมันคืออะไร อย่าไปคิดว่าความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันคือกิเลสนะโยม กิเลสมันคืออะไรโยมว่า กิเลสคืออะไรรู้ไหม ธรรมชาติใด ทำให้จิตเศร้าหมองธรรมชาตินั้นเรียกกิเลส กิเลสคือธรรมชาติที่มนุษย์ต้องเจอ ธรรมชาติใดทำให้จิตเศร้าหมองธรรมชาตินั้นเรียกว่ากิเลส คนดื่มกาแฟแก้วหนึ่งอาจจะเป็นแก้ว สองพัน สามพัน นะแต่เวลาเขาดื่มกาแฟไปแล้วเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนไงโยมเหมือนกับคำว่าพอเพียงมันตัดสินกันไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าความทะยานอยากของเขามันทำให้เขาเดือดร้อนนั่นน่ะมันคือกิเลสมันคือธรรมชาติอย่างหนึ่ง คนบางคนมีความอยากได้กาแฟแก้วละ สามพัน บาท เขาก็พยายามทำชีวิตของเขาให้ขับเคลื่อนเพื่อให้ตัวเองมีปัจจัยได้ได้แก้วเนี่ย สามพัน บาทมา ช่วงของการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยมันจึงไม่แปลกโยมชีวิตถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลสแต่ทุกวันนี้เราเอาความทะยานอยากทำให้ตัวเองเกิดทุกข์ธรรมชาติใดก็ตามจะเป็นสิ่งดีก็ตามสิ่งไม่ดีก็ตามสิ่งนั้นทำให้เราทุกข์สิ่งนั้นเรียกว่ากิเลสสิ่งนั้นที่ทำให้เราเกิดความเศร้าหมองสิ่งนั้นคือกิเลส ต้องถามว่าทุกวันนี้จิตโยมเศร้าหมองไหม ถ้าจิตโยมเศร้าหมองกับเรื่องอะไรเรื่องนั้นคือกิเลสในชีวิตของเรา นั้นความอยากได้อยากมีอยากเป็น ที่มากไปก็เป็นกิเลสความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็คือกิเลส โยมคนบางคนบอกว่าไงรู้ไหม พระอาจารย์ทุกวันนี้ชีวิตของโยมนะ ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วมีครบแล้ว ไม่ต้องการอะไรแล้วนะ อยากตายแล้วจะตายละ คือไม่ไม่อยากมีอะไรก็ตามก็พอแล้วชีวิตนี้หยุดแค่นี้ละตายละโยมคิดว่าคนนี้กำลังถูกกิเลสครอบงำไหม พอละเงินทองมีหมดละทุกอย่างมีครบละพอละตายดีกว่า ตายดีกว่าอัตวิบากตัวเองตายเลยแล้วเชื่อว่าตัวเองตายอยู่บนกองบุญที่นี้ยังไม่ทุกข์ไม่ร้อนเนี่ยตัวเองก็จะสามารถ อยู่ในภพภูมิที่ดีได้หรือหรืออะไรก็ตามโยมคิดว่านี้กำลังเจอกิเลสไหม ธรรมชาติใดก็ตามที่ทำให้จิตเศร้าหมองธรรมชาตินั้นเรียกว่ากิเลสทั้งหมด ไอ้ความไม่อยาก ได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นถ้าทำให้จิตเศร้าหมองสิ่งนั้นก็คือกิเลสโยม แต่โยมอ่ะจะเอาตัวเองอ่ะไปต่อสิ่งเหล่านั้นให้พลังชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไร โยมจะเอาสิ่งนั้นไปต่อชีวิตให้ขับเคลื่อนจิตได้อย่างไรโยมบอกว่าคนคนนี้ กินกาแฟแก้วร้อยคนนี้กินกาแฟห้าสิบคนที่กินแก้วร้อยกิเลสมากกว่าคนห้าสิบ คนนี้ไปกินกาแฟแบบว่าพิถีพิถันมากกว่ามันจะชงเสร็จเนี่ยครึ่งชั่วโมงกูนี่ตื่นเช้าขึ้นมาฉีกปุ๊บใส่น้ำแกล้ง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 ดื่มบึกไปทำงานแล้วไอ้คนนี้ติดกิเลสดูสิเนี่ยมันเสพ มันเสพอะไรของมันเนี่ยมันติดกิเลส มันติดกิเลสเราจะบอกว่าคนคนนี้ติดกิเลสเนี่ยอาจจะไม่ถูกทั้งหมดเพราะถ้าวิถีที่เขากำลังเป็นอยู่มันทำให้เขามีความสุขมีจิตวิญญาณที่สูงส่งและมีพลังขับเคลื่อนในชีวิตได้ คนคนนี้ไม่เรียกว่าเสพกิเลสนะ ถามว่าจิตเศร้าหมองหรือเปล่าหนึ่งธรรมชาติใดทำให้จิตเราเศร้าหมองธรรมชาตินั้นเรียกว่ากิเลสสองธรรมชาติใดที่ไม่ทำให้จิตเราเศร้าหมอง และวิถีนั้นไม่เบียดเบียนคนอื่นให้เดือดร้อน ก็ ก็ดำเนินชีวิตต่อไปได้ดังนั้นเรามีสามสิ่งเท่านั้นที่ต้านทานแรงเหวี่ยงของกรรมสิ่งนั้นคืออะไรนะหนึ่งลมหายใจ สองจิตวิญญาณสามจิตสังขารเราจึงต้องกลับมาดูที่ห้องเรียนธรรมะทั้งหมดเลยว่าตกลงแล้วลมหายใจที่ว่าจะทำอย่างไรให้มีพลัง จิตวิญญาณที่ว่าจะทำอย่างไรให้มีจิตมีพลัง จิตสังขารที่ว่าทำอย่างไรจะสามารถอยู่ต่อเพื่อสร้างบารมีได้อย่างยาวนาน แค่นี้เอง เช้านี้มีโอกาสได้นั่งคุยกับสมณเณรอยู่รูปหนึ่งมาบวชพรุ่งนี้จะเป็นพระละ คุยกันไปคุยกันมาเขาก็ถามว่าโอ้พระอาจารย์เดี๋ยวนี้ผมได้ยินผมได้เห็นข่าวว่าผมเห็นข่าวว่า ประเทศไทยอนุญาตให้มีการทำแท้งกี่เดือนไม่รู้ที่ถูกกฎหมาย เขาเลยถามว่าพระอาจารย์กี่เดือนนะที่วิญญาณธาตุจะสถิตเขาก็ถามต่อไปว่าพระอาจารย์ถ้าตอนที่วิญญาณยังไม่สถิตในสังขารเนี่ยมันจะเกิดกรรมไหมเพราะว่าวิญญาณยังไม่อยู่มันจะเกิดกรรมไหมโยมว่าเกิดกรรมหรือเปล่า โยมว่าจะเกิดกรรมไหม ฮะ เขาก็บอกว่ามันจะไม่เกิดได้ยังไงเพราะนั่นคือการทำลายเหตุและปัจจัยของการเกิดมามีของการเกิดของพลังงาน ไม่ใช่เรื่องแปลกนะโยมที่วิญญาณรอสังขารกับสังขารรอวิญญาณก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าถ้าพลังงานดวงหนึ่งรอเกิดร้อยปีล่ะรอเกิดมาห้าสิบปีล่ะรอเกิดมาอะไรรอเกิดมาหนึ่งปีสองปีสามปีล่ะนะแล้ววันหนึ่งเราไปทำเงื่อนไขของการเกิดของเขาเนี่ยเหตุของการเกิดของเขาเนี่ยให้ดับลงแม้วิญญาณจะยังไม่สถิตอยู่ในช่วงที่ปัญจสาขาเริ่มเกิดที่เราไปดูเรื่องของโลกจักรวาลที่เราเคยสอนไปนะแค่ปัญจสังขาพร้อมเกิดเนี่ยกว่าถ้าปัญจสาขาเกิดพร้อมนู่นโยมวิญญาณธาตุถึงจะสถิตดังนั้นไม่ว่าจะเริ่มต้นนับเท่าไหร่ก็ตามถ้าปัญจสาขาเกิดหนึ่งถ้าทำสิ่งเหล่านี้ลงไปก็เกิดกรรมทันทีโยมเกิดกรรมทันทีก็อธิบายให้เขาเข้าใจก็เออก็เขาก็ถือว่าตั้งคำถามได้ดีก็เลยบอกว่าเนี่ย เพราะเหล่านี้เราถูกแรงเหวี่ยงของกรรมเนี่ยเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเราจึงไม่สามารถต้านทานแรงเหวี่ยงของกรรมได้ณวันนี้อาตมาภาพไม่ได้บอกให้โยมเอาชนะแรงเหวี่ยงของกรรมนะ ไม่ได้ชนะแรงเหวี่ยงของดวงดาวนะอาภาพบอกอย่างเดียวเลยถ้าเจโตมันเกิด เอาสามอย่างเนี้ย เอาลมหายใจของเราให้มีกำลังของสติและสมาธิเอาจิตให้มีบุญญาฤทธิ์ด้วยกระแสของเจโตเอาสังขารนี้แข็งแรงด้วยการรับประทานอาหารที่ดีและถูกสุขลักษณะแค่นี้เลยโยมคือเครื่องมือการต้านทานแรงเหวี่ยงของกรรมและอยู่ภายใต้ของดวงดาวเราจะเรียกกลุ่มคนกลุ่มนั้นว่าสามารถพัฒนาตนเองให้ไปเสมอดวงดาวได้ที่พูดมาเนี่ย โยมมันเป็นเหตุสุดวิสัยที่มนุษย์จะทำไม่ได้หรือเปล่า โยมทำแค่นี้ได้โยมอยู่เสมอดวงดาวทันที